หายวัยรุ่นที่ทุกคนเห็นอยู่นี่คือร้านอาหารอีสาน เป็นร้านอีสานลับสไตล์คาเฟ่ฮันนะมีการแอบย่างเนื้ออยู่หลังร้านด้วยโอ้โหแล้วดูโอ้ยคอหมูย่าง
แค่เห็นก็รู้ว่าชอบ
และนอกจากคอหมูย่างที่เป็นทีเด็ดของร้านนี้แล้วก็มีเมนูให้เลือกอีกเยอะแยะเลย นั่นแล้วจะหาว่าไม่ใช่คาเฟ่เขามีกาแฟขายด้วยเป็นกาแฟสดๆและนั่นดูสิมาเสิร์ฟเต็มโต๊ะแล้วเฮ้ยน่ากินน่ะน้ำลายแตกเลย
มาครับมากินทีละอย่างกันเลยทุกคน
เริ่มด้วยคอหมูย่าง
ดูทุกคน
ดูลายไขมันนั้นสิ
ดูความฉ่ำไปครับ
นั่นนั่นนั่นซัดเข้าปากไปแล้ว หวานนำเค็มนัวโอ้โหสุดๆ
อืม นุ่มมาก คือร้านเนี้ยมาต้องสั่งเลย
ของแท้
ทุกคนดูเนื้อนี่นะ เก้าสิบบาท
ถูกซัดเผลอแป๊บเดียวซัดเข้าไปอีกคำน้ำซอสที่เคลือบตัวเนื้อคือดี
อืม ไม่เหนียวเลยน้ำจิ้มเขาอร่อยอ่ะ ตำข้าวโพดเจ็ดสิบบาท
ขายเอาสังคมปะวะทางตรงไม่ต้องอ้อมครับจัดเข้าไปโอ้โหดูสายตาความสีหน้าบอกเลยว่าต้องขอยกนิ้วให้ครับยังยังแอบซดความแซ่บเข้าไปอีกนั่น
โอ้โห อร่อยมาก อืม สดชื่น